ซื้อซื้อหมอลำสิ่งมิตรซื้อใหญ่ๆเนี่ย
แสดงโซ
เดี๋ยวเด้อ
ขอบคุณคณะผู้จัดทุกทุกท่านให้ความเมตตากับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับ
อรดีฟ้าห้องหวน
พี่เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่าน
ก็คลองชีวิต
ครับขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจที่เรา
เอา อรดียังสั่น
ไปรับใช้กับคนที่ตก
มันจะได้รับวันนี้ ขอบคุณผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มไวตามิลเพิ่มปริมาณเพิ่มโปรตีนราคาเท่าเดิมผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มคอมมานโดทำให้ความมั่นใจทำให้สุข
สิริชัยไม่เลิศ
วันนี้ประกาศประกาศประกาศรับสิ่ง
วันนี้พบกับศิลปินหมอลำซิ่ง
ซุปเปอร์สตาร์ลำซิ่ง
ซุปเปอร์สตาร์ลำซิ่งยุคใหม่ศิริชัยไม้เลิศ ปะทะ แอนอรดีดีหน่อย
ฮีกันเลยสูง
เอามันมีหลีเด้น้ำสกุลนี่ เออก็คือใช่เลิศใช่อย่างเข้าเจ้าสืบทอดกันแหม่ ฟ้าล่วงบนมุนี่บ่แม่นายเบาเล่นนี่มันแม่นอีหลี
อีหน่อยไงนี่ก็สืบทอด
เอาอีหลีอยู่ทั้งอุดรขันน้ำสกุลนี้โนใหญ่นี่ สายลมเย็น
ใจลมอีกอย่างนี้
เออสายลมเย็นอย่างนี้เยินมา แน่นบัญญพร หอนตัน แดงพรทิตา ฝ่าปีนมันนี่ คอยตั้งซื้อมาลั่นสิ่งให้เจ้าพรทิตาฝ่าปีน แดงพรทิตาฝ่าสะอื้น เป็นทนายเนาะฝ่าสะอื้นมา แดงพรทิตาฝ่าสะอื้น แจ็คกี้ แจ็คกี้อหย่างวะ เอาเอาซื้อสุวรรณันตายสุวรรณันดู
สุวรรณันดิ
ฟ้าสนัน
สุนันป่าสนัน เจ๊กเจ๊กกิน
นี่แต่ฟ้าแต่ฝน ก็จ้างไงว่ารับจริงกันนะ
เอามันใหญ่ดิ เอา
แต่ฝนห้ำแหม
นี่นะหรือบดินแผ่นดินปีน นี่นะหรือบดินแผ่นดินปีน เอามันมีเลยเด้ซื้อหมอลำสิ่งพี่น้องไปคนเบิงเด้อ น้องปอนสิทธิชัยภูเขาไฟระเบิด มันจังดัง
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ